สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกับ AMX สิบสาม ห้าเจ็ด นะครับ เป็น แอล ที Tier เจ็ด ของฝรั่งเศส autoload แปด นัดรัวๆนะครับ ซึ่งผู้เล่นในเกมนี้ชื่อว่า นอย นอยจี นอย นอยอะไรสักอย่าง <laughs> อยู่ใน map โพโดลอฟกานะครับ เกิดทางฝั่งใต้แล้วก็ขึ้นมาเปิดให้เพื่อนตรงกลางนะ เปิดทีแบบปุ๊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 บซัดแล้วครับ รัวๆครับ สาม สี่ ห้า นัด หก นัด โดนไทเกอร์หนึ่งยิงเข้ามา เจ็ด นัด เหลือนัดหนึ่งครับ เอาไว้ทำไม ลูกทองนัดสุดท้าย เอาลูกทองมาแค่ แปด นัดเท่านั้นนะครับ แล้วจอนลงไม่โดนครับ ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier เจ็ด tier แปด ตัวเองเป็น tier เจ็ดนะครับ อยู่ในห้อง tier แปด แล้วก็มีจอนข้างละหนึ่งคันนะครับ นอยจี <laughs> วิ่งมาตรงกลางครับ เปิดแบบลึกมาก ไฟติดแล้วด้วยนะครับ เห็นแยกแพนเทอร์กำลังวิ่งขึ้นเนิน ซัดสองนัด สามนัด รัวๆ สี่ ได้สี่ครับ อีกคันหนึ่งครับ ไทเกอร์พีเห็นอยู่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้มานัดเดียวสำหรับไทเกอร์พีนะฮะ โอ้ ซอย ซอยยับ บอกเลยว่าซอยยับ แม่จอนนี่ก็พยายามจะโฟกัสมาคันนี้นะ แต่ก็ยังไม่โดนนะครับ วิ่งต่อ โอ้โห จะเรียกว่ากล้าเล่นก็มันเกินกล้าแล้วนะครับ ลงมาขนาดนี้ลงมาล้วง AMX สิบสาม สี่สิบห้า เอ็ม สี่ สี่สิบห้า เหลืออีกสองนัด ยังไงครับยิงทิ้ง แม่ป่วนจริงๆ แล้วไม่โดนยิงด้วยนะฮะ ป่วนจริงๆ โอ้โห จอนลงซ้ำด้วย ได้ stun ได้ชี้เป้าโอ้ สุดยอด <laughs> สุดยอดจริง รอดมาได้ยังไง ด้านบนเขาครับ เห็นทียี่สิบไกลๆครับ หนึ่งนัดเข้าไป สองนัดเข้าไป สามนัดเข้าไป ผมนี่แบบนับไม่ทันนะ จะให้นับว่ากี่นัด โดนกี่นัดนี่บอกตรงไม่ทันนะ ซอยยับขนาดนี้นะครับ โอ้โห พริ้วมาก เร็วมาก ป่วนมากนะ เล่น โอ้ย จอน ติดตันนิดนึงครับ อีกนิดเดียวสำหรับคันนี้เรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งคิวคิวแรกครับ เอ็ม สี่ สี่ ห้า แล้วก็ไทเกอร์อีกคันหนึ่งเรียบร้อยครับ double kill ไปตรงนี้เรียบร้อยแล้ว reload ใหม่ครับบุกต่อครับโอ้โห ไม่รู้ว่า กล้าบ้าดีเดือดหรือว่ายังไงฮะวิ่งมาถึงนี้เลย แอล ที คันเล็กๆในห้อง tier แปดนะครับวิ่งมายันสุดนะล้วงสุดจริงๆมาหาจอนหรือเปล่าเห็นคันเดิมครับแยกแพนเทอร์หนึ่งนัดสองนัดสามนัดโดนแล้วสี่นัดโดนแล้วห้านัดเรียบร้อยแล้วโดน ไอ เอส ยิงเข้ามาไทเกอร์พี ไม่ล็อกเป้าด้วยนะครับหมดครับหมดครับโอ้โหหลบได้นะฮะพลิ้วจัดจัด หลบและเรียบร้อย <laughs> เพื่อนคิวไทเกอร์พีไปเรียบร้อยยังไม่เจอจอนครับจอนไม่รู้ไปไหนแต่ว่าตัวเองตอนนี้เหลือเลือดอยู่แค่หนึ่งร้อยเก้าเท่านั้น เจ็ดศูนย์ป่วนจัดๆนะ เห็นด้วยเห็น ดี เอส ห้า คันใหม่คันหนึ่งไฟติด ไฟติดแล้วยังไงครับไฟติดแล้วไปต่อ <laughs> ไฟติดแล้วไปต่อนะฮะ ที เอส ห้า หันข้างให้แล้วเห็นด้านบนด้วยคันหนึ่งเป็น ไอ ซู หนึ่งห้าสอง ไอซู หนึ่งห้าสอง หันข้างให้ซัดเข้าไป <laughs> สามนัดเหลืออีกสองนัดโหลดใหม่ โอ้ my god ซัดไปแล้ว สองพันแปด ชี้เป้าไปแล้ว สามพันสามร้อย แต่เลือดตัวเองเหลือร้อยเดียวนะครับ สิบศูนย์ครับ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับโอ้โหเพียบ ไอ เอส สอง เวอร์ชันสอง คาลิบัน ที เอส ห้า เพื่อนช่วยยิงนะฮะ ไอ เอส สอง ขึ้นมาแล้วหนึ่งนัดเข้าไปสองนัดเข้าไปสามนัดเข้าไปอุ้ยเกือบไปนะ <laughs> เกือบไป เหลืออีกหกนัดสุดท้ายครับ ยิงจนจะหมดรังเพลิงนะฮะ ซอยยับ ซอยยับจริงๆนะครับ สิบเอ็ดศูนย์ มาครับ ไฟติดไหม ไฟติดด้วยนะฮะ ก็มาชี้เป้าไปนะครับ เหลือไอซูหนึ่งห้าสองด้วยนะ ของแรงนะครับ ของแรง ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เห็น ที เอส ห้า ที เอส ห้า เห็นไหม ไม่น่าจะเห็นนะครับ เหลืออีกสามคันคาลิบันไอซูหนึ่งห้าสอง ที เอส ห้า นะครับ ที เอส ห้า นี่เพื่อนพยายามจะยิงนะแต่มันแข็งอยู่นะครับอ่ะ เจอคาลิบันแล้ว ที เอส ห้า ด้านข้างครับได้มานัดหนึ่งเหลืออีกสี่นัดสุดท้าย แล้วไอซูหนึ่งห้าสองหายไปไหน เหมือน ที เอส ห้า พยายามจะยิงเข้ามานะแต่ว่าติดดินนะ ที่เหลือเพื่อนก็ยิงกันตุบตับตุบตับแล้วเรียบร้อยครับเก็บ ที เอส ห้า ไปฮะเจอแล้วครับไอซูหันหน้าทางนี้ด้วยแล้วยิงพลาดนะยิงพลาด โอกาสเป็นของนอยจีและก็เรียบร้อยครับ เก็บไปเป็นสี่คิวแล้วก็กระสุนหมดแล้วครับ แล้วเหลือคันสุดท้ายคาริบันคันสุดท้าย จะเอายังไงดีครับกับกระสุนที่ไม่มีแล้วนะฮะวนไปวนมาวนไปวนมาวิ่งเข้ามาพยายามจะมาชี้เป้าเพื่อเอาคะแนนนะฮะแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนยิงไปเพื่อนก็ลุมกันไปนี่ก็ได้แอบอยู่หลังซากแล้วก็มองตาปริบๆแต่ว่าตัวเองก็ทำผลงานไป <laughs> สุดฝีมือแล้วนะก็สุดท้ายก็เรียบร้อยกันไปครับกับคาริบันคันสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ เรียบร้อยกันไปนะสำหรับนอยจีนอย <laughs> กับ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม ห้าเจ็ด นะครับ M แตกกันไปนะครับเรียบร้อยได้เหรียญมาสองเหรียญนะครับเหรียญผู้สังเกตการแล้วก็เหรียญชี้เป้านะครับก็ได้เงินมา สองแสนหกหมื่น ค่าประสบการณ์ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด แล้วก็ยิงไปหลายคันชี้เป้าหลายคัน spot ไปสิบคันนะโอ้โห detect ไปสิบคันนะเยอะมากเยอะมากนะยิงไปทั้งหมด สามพันสี่ร้อยหกสิบ damage นะไม่ไม่น้อยเลยนะเยอะมากแล้วก็ kill ไปสี่ kill นะค่าประสบการณ์ดิบๆเนี่ยทะลุไปถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ด้วยกันนะครับมีชี้เป้าไป หกพันหกร้อย โอ้โหยิงก็เยอะชี้เป้าเยอะด้วยนะครับสุดยอดมากนะชี้เป้า หกพันหกร้อย combine รวมกันนี่เป็นเป็นหมื่นนะหมื่นหนึ่งพอดีเลยนะ ด้วยบัญชีพรีเมียมครับหักค่าซ่อมไป สามพันเก้าร้อย นะค่ากระสุน สองหมื่นหกพัน เพราะว่าใช้ลูกกระสุนจนหมดเลยนะครับแล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สองหมื่น นะครับเหลือเงินมาใช้เหนาะๆเลย สองแสนหนึ่ง นะครับ สองแสนหนึ่ง เลยโอ้ยิ้มยิ้มเลยเกมนี้นะ เรียกว่าเป็นสายสับบ้าล่าดีเดือดนะโอ้วิ่งใส่ไม่ยั้งเลยแล้วป่วนได้ได้ใจมากนะก็ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับ นอยจีนะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับก็อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะไม่รู้ว่า ชื่ออ่านว่าไงด้วยนะ <laughs> ขอบคุณมากนะสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ